บุอาย
สบายดีพี่น้อง นอนดีๆนะลูก เป็นแม่ย่าแม่ยิง นอนง่างนอนง่างอยู่ หุย อ้าว ฮึมฮึม
โอ้โห ขาแกกวยดีๆเห็ดงาม
นอนงามๆลูก นอนงามๆ โอ้
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงเด้อกำลัง กำลังสิกำลังขูดมะพร้าวอยู่ จักสิเฮ็ดหยังขาเบิ่งนำกัน
แม่เบี้ยสองพันสิบเก้าพี่น้องเอ้ย ขูดมะพร้าว และคุณหลายคนก็ถามหาน้องแคทนะน้องแคทบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อลืมบอก นางไปทำงาน พุ่นแหละไผที่ติดตามเรา ตั้งแต่คลิปที่ไปหากระแป้งน่าสิรู้เพราะว่าบอกไปแล้วตั้งแต่คลิปหากระแป้งพู้น บางคนก็บ่ได้เบิ่งหั้นนะเขาเจ้าก็เลยบ่รู้ว่าไปไส นางไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพู้น เอามาจาวมะพร้าวนี่สิกินนี่
หนูหน่อย มันอยากอยู่
กินบ่ได้เด้ลูก
ลืมเนาะลืมหยัง
หนูกินบ่ได้เด้อ
ลืมกัน
อืม คิดเห็น
เขาบ่ได้มาขายบ่
จาวมะพร้าวลูก
ยัง
กินบ่ได้ลูก หือ อืม รสชาติแบบนี้นะ อืม
ร้านกันเลย โอ้ยบ่เจ็บดอกหน่อยบ่กินเนาะ หน่อยกินจุ
เอาผ่าไหมลุงนะ เอาผ่าไหมลุงเนาะ
แค่ผ่า
มันเอา
มึงใส่เจลบ่
ข้าวต้มโคมข้าวต้มมัดนะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูซะ ลูกสาวบ่ได้อาบน้ำบ่ มาดูนะ จะเฮ็ดนั่นน่ะติ
สิ
โอ้
เสียนะเกาะซุปบ่ได้ซื้อกะทิติ
นี่น่ะ
กะทิน่ะบ่ได้ซื้อมา
อืม
ฮะ
อันนี้ก็สิ ถ้าเบิ่งกว่า
กะทิสดพี่น้องเอ้ย รอชมรอชมว่าสิเฮ็ดหยัง
เพราะว่า น้ำน้ำกะทิมันสิ
รับรองนัวแน่นอน
โอ้ยน้ำนี่
อืม
คือเป็นอันนี้
ร้องเพลงแสดสีชมพู
อืม
สีออกมาสี
ตำกระเทียมใส่พริกพี่น้องเอ้ยพริกห่าวบ่
น้อยมือแม่เป็นยัง
พริกห่าวพี่น้องมันจังห่าวดองดอง
พริกห่าวแช่น้ำ
อะไรคือขาวดำดง
พริกห่าวแช่เนาะ แช่น้ำพี่น้องเอ้ย อะไรคือพริกห่าว เออ เออ พริกแห้ง อืม โอ้ย ใส่พริกแห้งแช่น้ำพี่น้องเอ้ย กระเทียมใส่พริกแห้งแห้งแช่น้ำ
คือบุกิน
เสลยเลยดีกว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น รสเด็ด รับรอง เลียบ่วงแน่นอน แป้งนัวต้องมาเต็มแน่นอนมื้อนี้นะ
มึงกินบ้างนี่ที่หาย
เน้นเน้น
หึมา
F เอฟ ซี แป้งนัวเฮารอชมได้เลย ขึ้นอย่างหัวเด้ เอฟ ซี แป้งนัว
ไม่ทันนะ
ใส่น้ำไก่พี่น้องเอ้ย น้ำไก่ ไก่บ้านเฮานี่แหละ แล้วกูแล้วคนก็ว่าคือบ่ใส่กระชาย บ่เคยใส่แหมพี่น้อง กระชายนะบ่เคยใส่
ฮ้อนฮ้อน
แต่ว่าคันอยู่กรุงเทพนะก็กินอยู่ น้ำแบบว่า น้ำ น้ำข้าวปุ้นที่เขาเจ้าใส่กระชายนะเรากินอยู่ แต่อยู่บ้านเราบ่เคยใส่กระชายแหม บ่รู้คือกันสูตรคนอื่นน่าสิใส่ก็มี อันนี้นะบ่ได้ใส่
อืม
ใส่แต่เท่าที่เห็น แป้งนัวเน้นๆ ตำยังส่องได้เนาะ
มักหนาตัวดิน
เฮ็ดแจ่วหวาน
เช็ดน้ำพันข้าวปุ้นนำพี่น้องเอ้ย ฮ้อนมื้อนี้นะ อื้อ มื้อนี้ยันเปี้ยงเปี้ยงอยู่ ความฮ้อนนะ มันสิฮ้อนใส่บุญบ้านเฮาพอดีเลย แนมลงไปสิเห็นงัวควายเต็มทุ่งนา อะหยังสิไปไส ค่ำแลงลง ค่ำลงแลง บรรยากาศทุ่งนา แนมลงไปน่ะสิเห็นต้นผักกะเดาพี่น้องเอ้ย นี่นะต้นนะ ต้นนั่นแหละ นี่ต้นนี้ สองต้นนี้ ถึงกับตุลม มันยังบ่ทันเป็นดอกซ้ำผักกะเดาก็ได้ ค่ำแล้ว นางมันน่ะคือบ่เอาไว้ให้หน่อย
โอ้มักยังม่วนใส่ม่วนใส่แล้วนี่ตับนะบ่มัก
ขนังนะครับบ่
บ่มักมันบ่แหละ
นี่กระดูกก็ลง
ลูกชิ้นยังสิใส่นะ
เอ็นนั่น
อ้าว คือบ่เอาลูกชิ้นปลา
อืม
อยู่ปากช่องหั้นใด
อืม
หาเบิ่งเบิดสองร้าน
ลืมบ่ได้ซื้อ ตีนไก่ยังลืม
บ่มีตีนไก่เด้อพี่น้องมื้อนี้ แล้วกัน ลูกชิ้นอั่นปลาอยู่เรือนอีทอนบ่มีติ บ่
มีอยู่ดอกขนมแต่ละ
ไปเอาลูกชิ้นปลาหามาใส่
ตีนไก่ได้บ่บ่
เอาหั้นแหละ
นี่ว่า
บ่ต้องใส่ดอก เอาลูกชิ้นเอ็นหั้นแหละพอ บ่ทันแล้ว
เอาถ้วยมาใส่แล้ว
มันจวนแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาไว้รอบหน้าซะก่อนจั่งสิ แนวนี้แหละคันเขาไปคันเราไปนั้นได้มาหลายกว่านี้ตลาดนะ ตำมาบ่ บ่ทันใจพี่น้องเอ้ย ผักเอาเลย ผัก อ๋อ สับ สับเอาเลยพี่น้อง ขั่วน้ำหน้ามัน กระเทียมกับ อั่น พริกแห้งหั้นแหละ บรรยากาศเสียงไก่ร้องสนั่นนะ เอ้า ยังสิตำอีกอยู่ สับเอาก็พอโลดแหล้ว สับซี้นไก่ใส่ลงไปในหม้อ น้ำข้าวปุ้น อืม
หืมเสียงของหน่อยบ่แม่นอะไร
โยนใบมะกรูดลงไปพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ที่ คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันหอม สีสันแดงจ่อมค่อมอยู่หอมหอมพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ หอมทะลุจอ เป็นหยัง
รายงานไป
เป็นหยัง
ลม
เจ็บบ่
สไลด์มาดูค่ะ
เจ็บบ่ หือ
อาบน้ำหายพอโมเล่นอย่าเล่นเด้ออย่าเล่นเด้อ
พอแล้ว
เอาไปให้
เขาจะไปขัดประตูนะ
อืม
เอาไปโลด เสียไปให้มันเสียคมนะบ่ผ้าขาวนะ นี่เอาผ้าตัวนี้ เขาจะไปคัดประตูเหมือนเขาจะได้ไปเหตุอีหยัง ขัวแล้วเราเอาลงต้มพี่น้องเอ้ย โอ้
เฮ็ดเอง
ความแสบของมัน รอชมสีสันพี่น้องเอ้ย แต่ต้องขอให้น้ำหลายๆที่บ่มีตีนไก่กับลูกชิ้นปลามื้อนี้ ได้ลูกชิ้นเอ็นมาแทน แห้งแซ่บแล้วตัวนี้นะ โฟกัสที่ฝาหม้อพี่น้องเอ้ย ฝาหม้อเฮา ฝาหม้อบ้านนานี่แหละนี่ ข้างนี้ก็สิยังอยู่อันสำหรับอิหยังก็พลาสติกนะ ยางนะที่มันเป็นยางนะยังอยู่ แต่ข้างนี้นะมันออกไปเลย สังเกต อืม ออกไปแล้ว สังเกตฝาหม้อ เอาลวดมาผูกไว้ อ้าว รีวิวฝาหม้อบัดนี้ เอา เอาลวดมาสอดไว้ พอได้จับ เห็นบ่ เลอะเลอเปอเซออีหลีแหม บ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือ สุดยอดคัก จริงจริง ลูกชิ้น กระโดดลงไปพี่น้อง อ๋อ มันสิออกนำหมู หูหม้อบ่จัก
พอสักก่อนเนาะ
เออ เสียงดนตรีประกอบเราหั้นแม่น หมากกะโหล่งควาย แป้งนัวหนึ่งกระปุกพี่น้องเอ้ย ใส่ให้เบิด อย่าให้ยัง ให้มันนัวๆ มีเบิ้ลพี่น้อง ระเบิดแป้งนัวลงไปอย่างง่ายง่อง คนเข้าไปให้หม้อปี้น เอ้า บ่ได้กินแท้ๆบัดนี้
ยังหมด
เทื่อนี้อาจสิบ่เห็นตอนใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง เพราะว่าต้มน้ำปลาแดกใส่ลงไปแล้วตั้งแต่ต้มไก่พู้น
จังหน่อยพี่น้องสิว่าเอ้าคือบ่เห็นใส่ปลาแดกว่าซั่นเฮาใส่แล้วแต่ต้มไก่พุ่น
ล้นหม้อ นัวแล้ว
นัวแล้ว
โอเคพี่น้องเอ้ย เตรียมแซ่บแน่นอน มื้ออื่นนี่แหละ เตรียมไว้บุญมื้ออื่นเนาะ ผู้ใดอยากก็มากินเด้อ เฮ็ดไว้ท่าแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมี อั่น พวกพี่น้องหั้นแหละ บ้านอื่นหั้นแหละมากินเนาะ ตามประเพณีของเราแหละ ถ้าเป็นบุญบ้านบุญหยังแหละสิมีคนบ้านอื่นน่ะมาหาเลาะกินซี้นกินข้าวปุ้น แบบเก่าแบบเดิมคือเก่า หั้นล่ะ ปิดท้ายให้พี่น้องจักหน่อยหนึ่ง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็เหลือสิ ก็สิเหลือแต่ตอเฟืองหั้นล่ะ ขอบใจพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบใจทุกๆแชร์ ก็ ก็บ่ขอบใจที่ติดตามมาแหละ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแรงกันซุผู้ซุคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวย อย่าซวยจักเทื่อ สาธุ